ตรงนี้ก็มาเริ่มเปิดปากโง่ สิบโมง ลงทำงานกัน ก็ขอประชาสัมพันธ์ สำหรับท่านใดที่ สนใจอยากจะมาสร้างบุญ เทปูน หนุนดวงตาสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติ ปูนหินอิฐหินดินทรายเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็ มาร่วมบุญเทปูนกันได้ มาร่วมสร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะว่า ตามที่ผมไปหาข้อมูลมาก็มีโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติ ที่เป็นโบสถ์มหาอุดที่ใหญ่ที่สุด หลวงพ่อนี่คือการเทนี่คือหลังคาหรือว่ากันลม
หลังคา
หลังคากัน กันศาสตร์
หลังคาเลยล่ะคือหลังคาดาด
หลัง หลังคาดาด
คือดาดตัวดาดก็คือตัวหลังคานั่นแหละ
ครับ
ดาดที่สำหรับปูกระเบื้องหรือว่ามุงเบืองเอากระเบื้องเครื่องมุงบังไปไว้กันฝนกันแดด
อ๋อ ครับ
ดาดจะมีสามชั้นหลังคามีสามชั้นนี่คือหลังคาชั้นที่หนึ่ง
ครับ
จะล่างสุดแล้วก็จะเป็นชั้นที่สองแล้วก็เป็นชั้นที่สาม ตอนแรกจะไม่มี จะไม่มีช่อฟ้า
อืม
แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถึงจะมีช่อฟ้าตัวตัวที่หนึ่งแล้วก็มีช่อฟ้าตัวที่สอง
ครับ
ชั้นดาดล่างหมดเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลายโยมขึ้นไปโยมก็จะไปเห็นว่าเขาผูกเหล็ก โดยรอบ พอเทเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อปูน
ครับ อ๋อ
กลายเป็นเนื้อปูนทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะเอากระเบื้องไปวางบนปูนก็จะเห็นเป็นหลังคา
ครับ ใครจะมาร่วมบุญ เทปูนเพื่อความร่มเย็นก็มาได้พรุ่งนี้ เทปูนสร้าง
กระเบื้องเครื่องมุงบัง
อ่า
ปูกระเบื้องมุงกระเบื้องเครื่องมุงบังกันแดดกันฝนกันลมเหลือบลิ้นไหล
อ๋อ
เพื่อที่ว่าเอาไว้เป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขของผู้ที่มาเยือน
ครับ ครับ
ใครที่มีความปรารถนาว่าเออตอนนี้ไม่สบายใจร้อนใจ
ครับ
เออร้อนใจก็อาจจะมาสร้างบุญบารมีตัวนี้เพื่อจะได้อานิสงส์ส่งผลไป
ครับ
เปิดตอนนี้รู้สึกว่าไม่สบายใจเลยร้อนใจไม่รู้เป็นยังไงจิตใจไม่ดีเออดวงตกพวกนี้ได้เพราะว่ามันอยู่ที่สูง
ครับ มัน ที่อยู่ที่เย็น
ที่ที่ร่มที่เย็น
เพราะแบบพวกนี้มาเวลาลมมาก็เข้าช่องนี้นะโอ้
ได้ ลมพัดตลอดนะ
ลมพัดตลอดครับ
พัดตลอดลมพัดตลอดเลย
เห็น ออกแบบ หาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมี
หาหายาก
โอกาส หลวงพ่อพาเราสร้าง สร้างบุญสร้างวิหารสร้าง ศาสนสถานเอาไว้ในถิ่นพุทธธรรมนี่ก็นำมาที่วัดป่าพุทธาราม คือการสร้างโบสถ์มหาอุดแบบโบราณ อาศัยแรงงานศรัทธามาร่วมกันนี่คือการสร้างโบสถ์แบบนี้เป็น สร้างโบสถ์แบบโบราณเป็นสิ่งที่ดีที่มี หลวงพ่อพระครูบาอาจารย์เราพาสร้างวิหารทานด้วยการออกแรง คือสมัยก่อนก็คือจะมีการสร้างโบสถ์แบบนี้แหละครับอาศัยแรงงานศรัทธา สมัยนี้ก็นำมาก็มี ผู้รับเหมาเขาไปกินหมดแต่ที่นี่ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เปิดโอกาส ให้ญาติโยมมา ทำงานสร้างวิหารทานร่วมกันก็ขอประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้วันที่สิบ สามศุกร์สิบสามเสาร์สิบสี่ อาทิตย์ที่สิบห้า นี่คุณแม่เยอะเราก็เตรียมแบบไว้รอแล้วใครมา เตรียม กระป๋อง ไว้ใครจะมา เวียงปูน แอคโซไซ กายภาพบำบัด ที่วัดป่าพุทธารามก็เชิญได้นี่คุณตาเราก็เตรียมตะ ลอกไว้ให้ลองใครเป็น เอฟ ซี โชกุนเราก็มาได้ แต่เป็น <laughs> เอาประชาสัมพันธ์หน่อยเชิญชวนเชิญชวนอะไรเชิญชวนอะไรเอาพูดมาใหม่ที่พูดเมื่อกี้พูดอะไร
ใส่ได้ตวงหนึ่ง
อ่าเมื่อกี้เชิญชวนอะไรนะ เชิญอะไร เชิญอะไรเชิญนะ เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมลุง ลืมลุงลุงไม่ได้มานานลืมลุงเฉยเลย
เรียกผิดเลย
อืม เดี๋ยวลุงได้เวลากลับบ้านแล้ว ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทย พาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดี ที่สิบสองของเดือนธันวาคมวันนี้ผมก็พา มาชมกับ บรรยากาศกับงานบุญ เทปูนหนุนดวงตาที่จะมี เทวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่สิบสาม สำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากจะมา ร่วมบุญเทปูนหนุนดวงตาก็เชิญมาได้นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ ที่สิบสาม ของเดือน ตุลาคมก็ให้ชมกับความพร้อมของแบบที่เราเตรียมงานบุญจะเทปูนพรุ่งนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่ สนใจอยากจะมาทำบุญหนุนดวงตามาร่วมบุญเทปูน สร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติก็มาได้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ วันศุกร์ที่สิบสาม เสาร์สิบสี่อาทิตย์ที่สิบห้าเรามาร่วม บุญเทปูนหนุนดวงตาสร้างโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติตอนนี้แบบของเราก็เตรียมพร้อม ก็ให้ดูกับความพร้อมของแบบก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่อยากจะมาทำงานสร้างวิหารทานด้วยการออกแรงก็เชิญได้ที่วัดป่าพุทธารามนี่เป็นการสร้างโบสถ์มหาอุด อ่าซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เป็นโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามการทำงานสร้างวิหารทาน กับการออกแรงเพราะว่า ด้วยหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เป็นการสร้างโบสถ์มหาอุด สร้างแบบโบราณอาศัยแรงงานศรัทธา กับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกัน เพราะว่าการสร้างโบสถ์แบบโบราณนี่ก็อาศัยแรงงานชาวบ้านกับศรัทธา ลูกศิษย์ลูกหามาร่วมกันเทปูนสร้างบุญหนุนดวงตาก็ให้ดูบรรยากาศหรือดู ภาพกับ โบสถ์มหาอุดของเราเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดู เพื่อจะได้รู้ว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดู เพื่อจะได้รู้ว่าแบบเราพร้อม ขนาดไหน นี่คือทางขึ้นระหว่าง ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีจิตศรัทธาในการสร้าง วิหารทาน สร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง แต่ยังไม่มีโอกาสก็มาได้ มาสร้างบุญหนุนดวงตา ตอนนี้เป็นเวลาที่พระครูบาอาจารย์ท่านพักผ่อน หลับนอนเอาแรง เพื่อร่างกายแข็งแกร่งจะได้ทำงาน แบบเราพร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ วันที่สิบสาม สิบสี่สิบห้า เรามาสร้างบุญ หนุนดวงชะตา โชว์ เร็ว มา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 ประชาสัมพันธ์ช่วยลุงหน่อยเร็ว เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี โชว์ก็เยอะนะขึ้นมานี่ ขึ้นมาดูแบบหน่อยเร็ว นิมนต์นิมนต์ มาเลยมาเลย ถ้าโยถ้าโยมนิมนต์แล้วถ้าไม่มาวะ อาบัตินะ มาเร็วมามา นี่ฝั่งซ้ายของ องค์พระฝั่งซ้ายของโบสถ์มหาอุด แบบที่เราจะเตรียมเทปูน พรุ่งนี้ก็ ใครมาสร้างบุญหนุนดวงตาร่วมกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่ พอมีเวลาก็มาร่วมพลคนเทปูนสร้างโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามร่วมกันนะครับพรุ่งนี้ ที่วัดป่าพุทธารามวัดธรรมติมีกิจกรรม ให้ทำไม่หยุดมาร่วมบุญสร้างโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติแบบเราเตรียมพร้อมแล้ว ขอประชาสัมพันธ์ท่านใดที่อยากจะมา ทำบุญสร้างทุนด้วยการออกแรง ทำบุญหนุนดวงตาสร้างโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติก็เชิญได้ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปท่านใดที่ พอมีเวลามา ทำงานสร้างวิหารทานด้วยการออกแรงก็ มาได้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่อยากจะมา ทำงานสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง ใครยังไม่มีโอกาสมาสร้างวิหารทานด้วยการออกแรงแบบนี้ก็มาได้ที่ โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมตินี่คือเป็นแบบ เหล็กหลังคา ด้าน กันศาสตร์กันแดดกันลมกันฝนเนี่ยคนใดที่มาทำงานสร้างวิหารทานมาร่วมบุญเทปูนนี้ก็เป็นการ อ่าอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นบุญที่เราได้ทำกิจกรรมที่เราได้สร้าง ระหว่าง อ่า ฝั่งด้านหลังขององค์พระ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับมาร่วมบุญเทปูนหนุนดวงตา ร่วมกันเพราะฉะนั้นท่านใดว่างๆก็มาได้ เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็มา ร่วมกันก็ขอประชาสัมพันธ์ วันเสาร์ที่สิบสาม อาทิตย์ ศุกร์ สิบสามอาทิตย์สิบสี่ ศุกร์สิบสามเสาร์สิบสี่อาทิตย์ที่สิบห้า เรามาที่วัดป่าพุทธารามมา ร่วมบุญเทปูนหนุนดวงตาร่วมกันขอขอประชาสัมพันธ์ สำหรับท่านใดที่ ว่างๆมาร่วมแรง ร่วมใจร่วม ความสามัคคีสร้างความดี สร้างพุทธศิลป์ไว้ในถิ่นธรรมนำมาที่วัดป่าพุทธาราม ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกกิจกรรมของวัดธรรมติอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะมี ช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมก็ผมก็ เชิญชวนใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรม บวช เนคขมมะมา ปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมติก็เชิญได้ ตอนนี้ก็ให้ดู แบบที่เราเตรียมจะเทปูน ของวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาให้ดูให้รู้ว่า แบบเราเตรียมไว้ เพียบพร้อม ไว้เยอะนะครับนี่ก็คือแบบ ด้านกัน ศาสตร์ กันแดดกันลม ผมก็ให้ชมกับความพร้อมของแบบที่เราจะเทปูน เริ่มพรุ่งนี้สิบโมง สิบโมงเช้าเป็นต้นไป ได้ป่าวิภาสิบโมงใช่ป่ะ สิบโมงใช่ป่ะ อ่า โม่หมุนสิบโมงเริ่มเป็นต้นไปใครที่สนใจอยากจะมา เชิญได้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์มาร่วมบุญเทปูนหนุนดวงตาสร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะโบสถ์มหาอุดนี้คือเป็นการสร้างที่ใหญ่ที่สุด ของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ ไว้รอใครพอมีเวลาก็ มาได้นะครับ หลวงตาก็น่าจะมา หลวงตาธรรมรัตน์ ท่านเป็นพระนักปฏิบัติท่านจะ แปลธาตุ หลวงตามาจากกลับจากการเรียนการศึกษา กลับมาแล้ว พี่ศักดิ์ หลวงตา หรือว่า พระอาจารย์ สอนชัย พระอาจารย์ดำ พี่ศักดิ์ ขับรถให้ พระอาจารย์สอนชัย นี่คือ ความพร้อมของแบบ สิบสี่ นี่คือแบบ ที่เราจะเตรียมเทปูน เริ่มพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเป็นต้นไปสำหรับท่านใด สนใจมาสร้างบุญหนุนดวงตา ก็มาได้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์มาทำบุญร่วมกัน สร้างโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติ แบบเราเตรียมไว้ค่อนข้างจะเยอะ เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจมาได้ ทาง คุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สั่งงานว่าด้านล่าง นี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ งานทำบุญ มาร่วมบุญเทปูนนะครับ พรุ่งนี้สิบโมงเช้า โม่หมุน มาสร้างทุน หนุนดวงตาร่วมกันขอขอประชาสัมพันธ์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็มาได้ แบบเราพร้อมปูนเราพร้อม หินทรายเราพร้อม นมัสการพระอาจารย์
ตรงนี้ครับ
พระอาจารย์มาครับพรุ่งนี้ ลุย
พรุ่งนี้ค่อยมา
ครับ อ่าแม่ปานีสวัสดีครับ พระอาจารย์มาผมก็ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวครับไป ไปหยอดตาให้ภรรยาก่อน